สวัสดีค่ะ ดารา gossip มาแล้วค่ะ สามีอีฟ พุทธิดา บวชมอบบุญกุศลให้อาต้อยครอบครัว อนุโมทนาบุญค่ะ นับว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของต้นเติมศักดิ์กับภรรยาสาวคนสวยอีฟ พุทธิดา โดยเราจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของครอบครัวเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ ล่าสุดนับได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น เมื่อต้นเติมศักดิ์ตัดสินใจเข้าพิธีอุปสมบท เพื่อมอบบุญกุศลให้กับพ่อของภรรยา อย่างนักแสดงอาวุโสชื่อดังอาต้อยเศรษฐาและครอบครัว โดยทางด้านสาวอีฟได้โพสต์ภาพงานพร้อมข้อความระบุว่า ยิ้มของพ่อในวันที่หลวงพี่ต้นบวช เมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา มีลูกสาวคนเดียวถึงทำให้พ่อได้ทุกอย่าง แต่ก็บวชให้พ่อไม่ได้ค่ะ อนุโมทนากับจิตอันเป็นกุศลของหลวงพี่ ที่คิดถึงพ่อของอีฟ เห็นสุขภาพของพ่อไม่ดีในช่วงนี้ และปีนี้มีแต่เรื่องหนักๆมาตลอดปี โดยก่อนหน้านี้ตั้งใจกันไว้กับคุณพ่อว่าจะบวชพร้อมพ่อ ถ้าหากพ่อหายดี เพราะพ่อตั้งใจที่จะบวช แต่เนื่องจากเดือนที่ผ่านมาสุขภาพพ่อไม่ดีนัก และใกล้จะปีใหม่ ท่านจึงตั้งใจจะบวชเพื่อให้เป็นกุศลผลบุญของพ่อ และอุทิศส่วนกุศลให้กับเทพเทวดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงของพ่อและครอบครัวของเราทุกคนก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ค่ะ โดยหวังว่าปีใหม่ที่จะมีแต่เรื่องดีๆต่อไป ขออนุโมทนากับกุศลจิตของหลวงพี่ และขอบคุณที่ทำให้พ่อยิ้มได้และมีแรงสู้ต่อกับโรคภัยต่างๆ เรารักพ่อนะคะ ขอให้พ่อหายวันหายคืนและมีรอยยิ้มในทุกๆวันค่ะ สุขสันต์วันพ่อรักพ่อค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดารา gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ